เต้นกันอีกแล้วครับเต้นกันอีกแล้วโอ้โห คนดูแบบว่าไม่ไหวครับต้องวิ่งหนีกันเลยทีเดียวโอ้ยเต้นกันเยอะเกินไปแล้ว เพลินกันไปเลยเอ้าแย่แล้วครับโอ้ยช่วยด้วยฉันตกลงมาตรงนี้ โอ้โหตาย ในขณะที่ทุกคนกำลังแข่งขันเต้นกันอยู่นั้นครับ ก็มีแก๊งรถซิ่งบุกมา ข้าจะทำลายการแข่งขันนี้เอง วันนี้เป็นวันแข่งขันเต้นครับ ผู้เล่นคนแรกที่ออกมาเต้นก่อนก็คือผู้คุมสควิดเกมครับโอ้โหมาโชว์สเต็ปเลยโอ้โห สุดยอดไปเลยครับตัวนี้แบบโชว์สเต็ปเต้นแบบแรงมากครับ โอ้
แทนแท
โห แล้วก็มีสไปเดอร์แมนสาย dance มาอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆเอาละครับตอนนี้การแข่งขันเริ่มสนุกขึ้นแล้วครับนอกจากผู้คุมสควิดเกมครับก็ยังมีสไปเดอร์แมนมา เอาละครับสไปเดอร์แมนมานำไปก่อนครับเต้นไปเลยครับโอ้โห ผู้คุมก็มาครับไม่ยอมแพ้ครับโอ้โหเต้นสู้กันครับตึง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  อ้าวแทนดันมีบองมาอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โห ตอนนี้เวทีเราเต็มไปด้วยผู้เล่นครับโอ้โหโอ้โห เต้นกันสนุกเลยอะ โอเคครับโอ้โหเวทีไม่พอครับต้องขยายเวทีออกมาด้านนอกครับโอ้โหตอนนี้ ทุกตัวเต้นกันไม่หยุดเลยครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะเฮ้ย มีไซเรนเฮดมาเต้นอีกตัวหนึ่งโอ้ไซเรนเฮดก็เต้นครับโอ้โหผู้คุมก็เต้นอีกโอ้โห โอ้ยนี่ไงไซเรนเฮดอยู่ตรงนี้เนี่ยเต้นอยู่ข้างหน้าเลยโอ้ยตอนนี้ โอเคครับโอ้โหตอนนี้4ตัวเลยครับไซเรนเฮดน้องบองสไปเดอร์แมนผู้คุมครับ โอ้น้องบองเต้นสู้ไม่ได้ครับยอมแพ้ละกันฉันยอมแพ้แล้ว โอเคครับ เอาละครับตอนนี้การแข่งขันเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนๆโอ้โห ใครจะไปฝ่ายยอมแพ้ไปก่อน เอาละครับโอ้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 ตอนนี้ผู้คุมก็เบียดครับโอ้โหไซเรนเฮดลงมาเต้นข้างๆแล้วครับเอาละครับตอนนี้โอ้โห3ตัวครับเอาละใครจะเป็นฝ่ายชนะส่วนเจ้าเปาซุ่มดูอยู่ข้างหลังครับโอ้โห น้องบองบอกว่าเฮ้ยขอฉันร่วมเข้าไปในนี้คนหนึ่งด้วยเอาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห เต้นกันอีกแล้วครับเต้นกันอีกแล้วโอ้โห คนดูแบบว่าไม่ไหวครับต้องวิ่งหนีกันเลยทีเดียวโอ้ยเต้นกันเยอะเกินไปแล้ว เพลินกันไปเลยเอ้าแย่แล้วครับโอ้ยช่วยด้วยฉันตกลงมาตรงนี้ โอ้โหตายเลยน้องบอง ในขณะที่ทุกคนกำลังแข่งขันเต้นกันอยู่นั้นครับ ก็มีแก๊งรถซิ่งบุกมาว้า ข้าจะทำลายการแข่งขันนี้เอง โอ้ยสไปเดอร์แมนออกมาครับทำไงต่อยโอ้ยรถคว่ำไปเลย โอ้ยโห นอกจากจะเต้นเก่งแล้วครับยังต่อสู้เก่งอีกด้วยครับเพื่อนๆเอา
คนนี้เป็นตำรวจที่เฝ้า ฉันเป็นตำรวจออกไปออกไปเอ้ย
โอ้ ย ฉันจะมาดูการแสดงเฉยๆฉันเป็นแค่กระต่ายน้อยฉันไม่ได้มาทำอะไรเลย
ออกไปเข้าไปได้
โอเคขอดูการแสดงหน่อยเฉยๆว้าวโอ้โหนี่เป็นการแสดงการแข่งขันเต้นที่สนุกสนานมากเลย โอ้ฉันอยากเต้นด้วยได้ไหม
ได้แต่นะโอ้ยไม่มีปุ่มสวิตช์เปิดป่ะ
เดี๋ยวฉันเต้นบนรถนี่ไงเอาละครับตอนนี้โอ้โหมมมมมมมโอ้ สนุกจังเลย
ต้องหมายถึง
อ๋อตอนนี้เจ้าเปาก็เต้นด้วยครับ เอาละเจ้าเปาก็เริ่มด้วยครับโอ้ตอนนี้โหเต้นกันใหญ่ครับโอ้
วันนี้เลย
โอ้ เต้นกัน แล้วจะมีใครชนะแล้วเนี่ยโอ้โหไม่มีคนชนะแล้วมั้งโอเคครับวันนี้ก็เป็นการรีวิวครับของเล่นครับซึ่งเจ้าเปาก็2ตัวนี้เราเคยรีวิวแล้วแล้วก็เพิ่งมารีวิวตัวนี้ใหม่ครับเพิ่งจะได้มาใหม่อีกหนึ่งตัวครับเป็นไงครับวันนี้สนุกไหมเจ้าเปา
ครับ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story เลโก้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story เลโก้ด้วยไม่มีโอเคครับบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยบ๊ายบายน้องบอกบ๊ายบายแล้ว